ดิสเบรกหน้าหลังจอ TFT โช้คหลังโชว่าดีไซน์หน้าหลังใหม่ทั้งหมดครับ นี่คือ New Honda PCX ครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยแน่นอนมันคือ PCX 160 ครับ แต่ในตลาดยุโรปนี่คือ Honda PCX 125 นะครับ เหมือนกับ Forza 125 แหละ ยุโรปเขาขายรถเป็นไซส์นี้นะครับ ก็คือสกูตเตอร์เล็กที่บ้านเขานั่นเองครับ มีการปรับดีไซน์ภายนอกใหม่นะ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ไม่รู้ว่าจะชอบกันขึ้นหรือเปล่านะครับ Daylight LED เนี่ยเรียกได้ว่า โอ้โห มาแบบทูบเข้มเต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็ระบบไฟแบบ LED ครับ รวมถึงมีการปรับเปลี่ยนนะในขุมกำลังเครื่องยนต์ ESP Plus ของเขาใหม่ 4 วาล์วนะครับ มีการปรับ tuning ของ ECU O2 Sensor ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro 5 Plus นะครับ เป็นมาตรฐานไอเสียที่ต้องบอกว่าเคี่ยวกับของประเทศไทยบ้านเราเนี่ยเยอะมากๆเลยครับ มีอะไรอีกนะครับ รุ่นพิเศษ DX ครับ ที่จะได้หน้าจอ TFT 5 สีมารายละเอียดของตัวรถครับว่ามีการปรับเปลี่ยนตรงไหนบ้างตามมาเลยครับ PCX 125 เนี่ยต้องบอกว่าเฉพาะในยุโรปนะ ขายไปเกือบ 150,000 คันนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวในยุโรปเนี่ยตั้งแต่ปี 2010 นะครับ เป็นรถสกูตเตอร์ Honda ที่ได้รับความนิยมสูงมาก เอาจริงๆนี่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างไปจากประเทศไทยหรอกครับ เพราะประเทศไทยเองเนี่ย Honda PCX ก็ถือว่าได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เจนแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ 160 ESP Plus เนี่ยก็ต้องบอกว่านิ่งขึ้นเนียนขึ้นแรงขึ้นติดมือขึ้น แล้วสำหรับสาย Modify นะครับ ESP Plus 4 วาล์วเนี่ยแรงโมทันใจนะครับ ลื่นไหลไม่มีสะดุดหลายคนน่าจะการันตีในส่วนนี้ได้นะ คนที่ใช้ Honda ที่เป็นเครื่องยนต์ ESP Plus เนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับ ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Modify ได้แบบเต็มข้อเต็ม steam กันเลยครับ แน่นอนครับหลังจากเปิดตัวในปี 2010 นะครับ Honda เขาก็มีการเปิดตัวนะครับ เครื่องยนต์ ESP นะที่ตอนนี้เป็น ESP Plus แล้วครับ รวมถึงครับการปรับนะครับเรื่องของเครื่องยนต์มาเรื่อยๆนะให้ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro 4 ในปี 2016 ครับ ผ่านมาตรฐานไอเสีย Euro 5 และล่าสุดนะครับกับเครื่องยนต์ Euro 5 Plus นะครับ โดยตัวรถเนี่ยแน่นอนว่าโดดเด่นเรื่องของดีไซน์นะครับที่มาในแนว Premium Scooter ครับ มีพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่กว้างขวาง และสำหรับ Model Year 2025 นะครับเขามีรุ่น Standard และรุ่น DX ครับ โดยที่รุ่น DX เนี่ยคุณจะได้หน้าจอ TFT แบบ 5 นิ้วด้วยรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจะเป็นการสไลด์รูปต่างๆของ Honda PCX นะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์จากทาง Honda ในยุโรปนะครับ อาจจะไม่ตรงกับที่ Voice Over อันนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าการมาของ Honda PCX DX ที่มีหน้าจอ TFT 5 นิ้วนั้น ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับ 350 500 650 700 ยันตัวพันเลยคือหน้าจอ 5 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Honda Road Sync นะครับ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Connectivity ที่ใช้ในการนำทางแบบ Turn by Turn ที่ใช้ในการรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ เปลี่ยนเพลงต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับหมวกกันน็อกที่ติดตั้งบลูทูธของเราไว้เนี่ย ก็สามารถใช้ได้ใน Honda PCX Generation นี้ผ่านหน้าจอแบบ TFT 5 สีนะครับ และแน่นอนครับ การปรับเปลี่ยนในครั้งนี้คุณจะได้ระบบไฟ LED แบบ all around รอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็น daytime running light ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ รวมถึงดีไซน์ไฟท้ายต้องบอกว่า โอ้โห สวยใช้ได้เลย เครื่องยนต์ครับ ESP Plus เนี่ยสำหรับในยุโรปนะ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 125 cc ครับ โดยที่พละกำลังจะไม่ได้เยอะแบบบ้านเรานะ บ้านเราเนี่ยมัน 160 cc นะครับ บ้านเขาพละกำลังก็จะอยู่ประมาณ 12.3 แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ย 11.7 นิวตันเมตรครับ และเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้แบบสูงมากๆ 47.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะ แน่นอนครับ มาพร้อมกับ Idling Stop และที่เจ๋งกว่านั้นคือ Honda PCX ในยุโรปครับ มาพร้อมกับ Traction Control หรือว่า Honda Selectable Torque Control ด้วยนะครับสำหรับล้อหลังทำให้เวลาที่เราขับขี่ไปบนทางที่อาจจะลื่นไถลได้นะ ยุโรปเขามีหิมะใช่ไหม Traction Control เนี่ยก็จะช่วยเรื่องความปลอดภัย ส่วนเวอร์ชันในประเทศไทยก็อย่างที่เห็นนะครับ รวมถึงครับในปีนี้จะมีสีสันใหม่เข้ามาด้วยในยุโรปก็คือสี Grey Metallic Snowflake White แล้วก็ Dark Ash Blue ดีไซน์ของตัวรถนะครับใน Honda PCX ใหม่ของฝั่งยุโรป ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวคงได้เห็นในไทยนะครับ มีการ redesign มาในแบบ Futuristic นะครับ fairing ทั้งหมดเนี่ยมีการปรับดีไซน์นะครับ แต่ว่ายังคงเอกลักษณ์แบบ PCX Signature Style เอาไว้ครับ และตอนนี้ครับตัว Handlebar เนี่ยจะมี cover มาปิดไว้แล้วด้วย ใครที่เคยบ่นแผงคอของ Honda PCX นะ วันนี้จะบ่นไม่ได้อีกต่อไป ใต้เบาะของเขานะครับจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ 30.4 ลิตรนะครับ แล้วก็มี USB ชาร์จนะ ซึ่งใน PCX เนี่ยเป็น USB Type C นะ ขนาด ADV 350 ปรับมาใหม่อ่ะยังเป็น USB Type A อยู่เลย และแน่นอนครับ การสั่งการ สตาร์ทรถล็อกคอต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยี Honda Smart Key นะครับ ดีไซน์ตัวรถเนี่ยก็ต้องบอกว่าปรับมาใหม่เนี่ยจะโดดเด่นด้วยดีไซน์พุ่งๆ ของไฟ Daytime Running Light LED ที่เป็นในรูปตัว V นะครับ แบบนี้บอกเลยเห็นบนถนนเนี่ยโดดเด่นแน่นอนนะ Handlebar กว้างนะครับของ PCX เนี่ยก็จะทำให้สามารถควบคุมนะครับการซอกแซกในเมืองเนี่ยได้ดีมากๆ รวมถึงในพื้นที่ปริมณฑลนะครับ มือจับกันตกคนซ้อนเนี่ยก็จะให้ความสะดวกสบายของผู้ซ้อนเนี่ยจะซ้อนได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ ตัวเบาะนะครับแล้วก็ cushion ของเบาะหรือว่าภายในเบาะเนี่ยมีการดีไซน์มาเพื่อให้ผู้ขับขี่ครับสามารถเอาเท้าแตะพื้นได้อย่างมั่นใจ ด้วยความสูงของเบาะที่ 763มิลลิเมตรนะครับ ตัวรถครับล้อหน้า 14 ล้อหลัง 13 ติดยางเนี่ย 110/70 และ 130/70 ครับ ระบบการสะเทือนโช้คหน้าเนี่ย 31มิลลิเมตรมีระยะยุบอยู่ที่ 89 มิลลิเมตรนะครับ โช้คหลังของเขามีระยะยุบอยู่ที่ 95 มิลลิเมตร มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาครับในเรื่องของ damping ของระบบการสะเทือนเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ และในรุ่น DX นะครับ นอกจากได้หน้าจอ TFT 5 นิ้วแล้วเนี่ยยังได้โช้คหลังครับที่มาพร้อมกับ sub tank เพื่อความนุ่มนวลสำหรับการขับขี่ในเส้นทางที่ดุเดือดขึ้นด้วย ตัวรถนะครับด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับขนาด 220มิลลิเมตรครับและด้านหลังก็ได้ดิสเบรกแล้วนะ 220มิลลิเมตรเช่นเดียวกันครับทำงานร่วมกับคาลิปเปอร์เนี่ยแบบ 1 ลูกสูบที่ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคาลิปเปอร์แบบ 2 ลูกสูบ แล้วก็ต้องบอกว่าน้ำหนักตัวรถนะครับ ระหว่างรุ่น Standard กับรุ่น DX เนี่ยจะแตกต่างกันอยู่ 1 กิโลกรัมครับที่ 133 และ 134 กิโลกรัม นี่คือรายละเอียดนะครับคร่าวๆของเรียกว่า All New ได้ไหม Honda PCX นะครับ 125 ในยุโรป หรือจะเป็นหน้าตาของ Honda PCX 160 นะครับที่จะมีการเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะต้องบอกว่ารถในหน้าตาแบบนี้นะครับไม่พ้นนะฮะที่จะต้องประกอบในประเทศไทยของเราอย่างแน่นอน ใครที่กำลังจะซื้อ Honda PCX นะ ช่วงนี้อาจจะโปรแรงนิดนึงนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ย Honda PCX เคนว่าซื้อตอนไหนก็รอคิวนานนะ ยกเว้นไปที่ร้านจังหวะที่มีรถลงพอดีนะครับ แต่หน้าตาโฉมปัจจุบันเนี่ยก็ขายมานานแล้วนะ ฉะนั้นถ้ามีการปรับใหม่เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ดูหรูหราดูปราดเปรียวดูล้ำสมัยขึ้น ชอบกันหรือเปล่า คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเอาไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไลค์ Subscribe สวัสดีครับ